วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาตามตัวเลขครับกับแม่ตะเคียนทองแปดนางนะครับงวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวงวดนี้มาตามกันต่อนะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างน้องแนน
ต้องบอกว่างวดที่ผ่านมานี่เข้าเต็มเต็มต้องแบบว่า
ตรง
ปังปังมากเลยนะ
ตรงแห้งเนาะ
แม่นแต่ละที่สำคัญคันน้องอย่างที่น้องแนนบอกมันว่าจะว่าถ้าแม่ตะเคียนกับตะปูตรงกันนี่คือเลขออกแน่นอน เพราะว่าเพิ่นเคยให้แบบติดงวดก่อนปีก่อนเพิ่นให้แบบติดต่อกันมาแม่นค่ะ
อืม ให้ทั้งคู่ให้ทั้งคู่เลย
ตีคู่กันมาเลย
อืม
แต่ว่าปีนั้นแม่ตะเคียนอาจจะให้อยู่สามสี่งวดแต่ตะปูให้ห้างวดติด
อืม
แล้วซึ่งงวดนี้ก็คือแม่ตะเคียนน้องแนนคิดว่าแม่ตะเคียนนี่สงสารเฮาแล้วล่ะจ้ะหลังจากที่น้องแนนกับพ่อก็พยายามมาขอโชคขอลาภให้ เอฟ ซี ซึ่งเพิ่นก็บ่ได้ให้เลย แล้วเพิ่นกำลังมาให้น้องแนนคิดว่าต้องมีต่องวดที่สองสองแน่นอน เพราะว่างวดมาหันนี่ต้องบอกว่าให้เต็มๆเลยจุดเลขธูปได้ห้าหกสองก็ออกหกสองเต็มๆใช่
หกสองคักๆเด้อแน่นเนาะ
แม่น
อืม
ต้องบอกว่าเต็มๆ
เดี๋ยวงวดนี้มาตามกันต่อนะครับเป็นงวดที่สองนะครับท่านผู้ชมครับเส้นทางที่จะไปอ่าแม่ตะเคียนทองไปต้นตะเคียนทองแปดนางนี่ก็ต้องผ่านแบบเป็นซอยแบบโบราณโบราณเลยท่านผู้ชมเบิ่งสังเกตต้นตาลนะครับเส้นทางใดที่มีอายุยาวนานเนี่ยให้สังเกตต้นตาลกับต้นตาลนี่แทบจะบ่เหลือบ่หลงเหลือให้เห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าแถวนี้ต้นใหญ่มากโอ้ต้นใหญ่ดีน้องแน่นนี่
ปังมาก แม่นจ้ะ โอ้
กดเบิ่งบ่ท่านผู้ชมก็เห็นบ่ต้นตาลสูงแห้งบ่แม่นสามสิบเมตรบ่น้องแน่น
น่าจะฮอดอยู่นะ
แม่นนะครับทางก็แคบแน่เด้อท่านผู้ชมเลยทางก็แคบๆครับตอนนี้ก็อยากมาตามต่อท่านผู้ชมนะครับขอให้มาอีกตรงๆเต็มๆนะครับท่านผู้ชม
ต้องบอกว่าผู้ใดได้ดูคลิปนี้ต้องได้โชคได้ลาภแน่ถ้าผู้ใดบ่ได้เบิ่งนี่น้องแนนคิดว่าพลาดมากเลย
อืม
น้องแนนมีความรู้สึกว่าจั่งใดแม่กะทิแม่ตะเคียนแปดนางนี่ต้องให้ต้องงวดแน่นอน
นะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปเรื่อยๆนะครับเจ้านี้เพิ่นจะเผาถ่านกันนะครับท่านผู้ชมนะครับตรงข้องตรงนี้ตัวที่ประวัติความเป็นมาที่ได้นำต้นตะเคียนขึ้นแม่นของแม่นลองลองเล่าเล่าประวัติให้ เอฟ ซี ฟังเบิ่ง
ช่วงย้อนกลับไปเก้าปีที่แล้วต้องว่าเก้าปีที่แล้วตอนน้องแนนเรียนอยู่ประมาณมสามอย่างมสี่น่ะนะก็ช่วงนั้นก็คือคลองตัวนี้เหมือนเขาหลุดเอ่อเขาเรียกว่าอิหยังบอกขุดลอกคลองใหม่หมดน่ะ
อืม
ก็สิเป็นคลองจั่งซี้ล่ะจะเห็นบ่ที่เขากั้นไว้
นี่แหละ
แต่กี้บ่มีกั้นเดะจ้ะจะเป็น
ตะกี้ทะลุทะลวงเลย
จะเป็นแบบ แม่นแต่บัดนี้เขาก็เลยกั้นกั้นแล้วเพิ่นก็เลยขุดลอกคลองใหม่แล้วก็เหมือนว่าคลองนี่สิโยงไปหาต้องต้องคิดว่าจั่งใดพ้อเขาเรียกว่าตรงนี้สิไปทางอั่น
ทะลุไปหามูล
บ่มูลนะที่แรกก็มีแต่คนว่ามูลนั่นแหละแต่ตอนนี้บ่มูลแล้วเพราะว่าเหมือนเพิ่นกั้นไว้ทั้งสองฝั่งแม่น่ะ
อืม
ให้อยู่แค่นี้แม่ก็โค้งแค่นี้คือขุดลอกคลองใหม่ขุดขึ้นมาขุดขึ้นมาแล้วประเด็นคือขุดลอกคลองนี่ตรงนี้นี่เลยเมื่อก่อนจะเป็นขี้ดินแล้วก็ลึกแห้งอันนี้ถือว่าเป็นน้ำน้ำขึ้นสูงมากๆแต่น่าจะท่วมหัวละแบบสิบกว่าเมตรพู้นน่ะ
ทางก็ไม่ยากนะครับท่านผู้ชมเบิ่งอย่างแคบเลยครับท่านผู้ชม
แม่ แล้วเพิ่นก็เลยเห็นต้นตะเคียนเพิ่นก็เลยหาทั้งรถเครนรถแมคโครรถหยังมาแบบมาขุดมายกกันยกบ่ขึ้นเฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้นแต่ว่าต้องบอกว่าตามพิธีโบราณโบราณโบราณน่ะต้องบอกกล่าวเพิ่นก่อนแต่ว่าไม่มีใครบอกกล่าวก็คือพากันขุดขึ้นยกขึ้นอิหยังก็บ่ขึ้นจักเที่ยใส่ยกรถเครนแต่ว่าจักคันก็บ่ขึ้นจ้ะเทิงว่าเขาเรียกว่าอิหยังแมคโครจกก็บ่ขึ้น
ผมยังเลย
มื้อนี้ก็เหมือนว่ามีผู้หญิงใส่ชุดไทยไปเข้าฝันชาวบ้าน
อืม
แล้วเพิ่นก็เลยซี้มาอยู่คลองนี่น่ะจ้ะมื้อนี้ชาวบ้านที่เพิ่นเคยมาซอย
ตรงคลองตรง
แม่นจ้ะเพิ่นเคยมาซอยเพิ่นก็เลยคิดออกเลยผู้หญิงใส่ชุดไทยนี่สงสัยจะเป็นต้นตะเคียนหรือแม่ตะเคียนที่กำลังจะยกขึ้นแต่ยกบ่ได้แน่นอนเพิ่นก็เลยมาหาหมอหมอเขาเรียกว่าหมอธรรมมาทำพิธีบอกกล่าวเซ่นไหว้เพิ่นจ้ะก็เลยได้ยกขึ้นแล้วก็บ่แม่นแต่ต้นเดียวเด้อจ้ะทั้งบริวารเพิ่นพร้อม
อืม บ่แม่นน้อยๆเลยเนาะ
ง่ายดายมากแล้วคนเราก็รถเครนกับรถแมคโครบอกขุดก็เบายกขึ้นก็เบา
อืม อืม โอ้ทางยากยากท่านผู้ชมเบาเลย
ต้อง ต้องบอกว่าความศักดิ์สิทธิ์ของแม่ตะเคียนนี่ศักดิ์สิทธิ์แรงนะ
อืม
ช่วงนั้นฮือฮาแรงน่ะน้องแนน
รถนี่บ่มีหม้องจอดเลย
มื้อเอาขึ้นมื้อแรกน้องแนนได้มาได้มาเบิ่งได้มากราบมาไหว้พร้อมฮอดน่ะนี่แหละก็มีความเป็นไปเป็นมาของแม่ตะเคียน
อืม
แต่ว่าใต้พื้นดินลึกไปอีกบ่รู้น่าจะมีอีกที่ดินถาถมลงไป
แม่น
เรายังขุดไม่พบนะจ๊ะ
ทางก็แคบแคบ
เพราะว่าต้องว่าเป็นต้นโบราณแม่นบ่น่ะ
อืม
มี
เป็นเป็นไม้เก่าไม้แก่เท่านั้นนะ
แม่นแต่มีหยังอีกหลายอย่างเลยที่อยู่ข้างใต้ดินที่บ่ทันได้
แล้วก็มีชาวบ้านแถวนี้เพิ่นว่าก่อนก่อนจะเห็นต้นตะเคียนน่ะดึกๆประมาณตีหนึ่งตีสองนะครับมีคนมาเล่นน้ำเนาะ
แม่น
นะครับโอ้ท่านผู้ชมเดี๋ยวจอดรถก่อนน้องแม่นนะครับท่านผู้ชมถึงเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวลงไปกราบไหว้แล้วครับขอโชคไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ
โอ้
นี่อย่างน้องแน่ยุ่งหลายเนี่ยวัตคำมาท่านผู้ชมเอ้ยวัตคำมาไปใช้ศาสตร์อยู่ทางไหนเอาหยิบมาศาสตร์เก่าๆนี่แหละ นะครับมาช่วงบ่ายๆนะครับท่านผู้ชมแดดบ่ฮ้อนนะครับ งวดที่แล้วห้าหกสองนะครับตรงๆเลยหกสองนะครับท่านผู้ชมเป็นเลขธูป นะครับขอเลขธูปเข้าตรงๆนะครับท่านผู้ชม
จ้ะ
น้องแนนเตรียมเทียนเลย นะครับเดี๋ยวให้น้องแนนนะครับเตรียม จุดธูปจุดเทียนนะครับกราบไหว้บอกกล่าวนะครับแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้งแปดนะครับท่านผู้ชม นะครับเพื่อขอตัวเลขนำโชคนะครับงวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันนี้ก็มาขอพรขอโชคนะครับอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม นะครับเพราะว่าแม่ตะเคียนทอง แม่นางทั้งแปดท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับท่านผู้ชม นะครับเวลาท่านให้ท่านก็จะให้ต่อเนื่องเลยนะครับ ให้แบบต่อเนื่องเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับสำหรับแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้งแปดนะครับเป็นต้นตะเคียนซึ่งต้นใหญ่มากๆนะครับก็อยู่อำเภอสตึกนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่ในตัวอำเภอเลยนะครับแถวแถวฝั่งมูลนะครับถ้าเดินทางมาแถวแถวฝั่งมูลนะครับ ถามชาวบ้านเขาก็จะรู้จักนะครับท่านผู้ชมนะครับอยู่ติดคลองเลยนะครับต้นใหญ่มากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไปขอโชคกับน้องแนนนะครับท่านผู้ชม นะครับขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ อ๋อ วันนี้มีพวงมาลัยมาด้วย
สาธุ
เอาไปไปห้อยไปตรงนี้ ตรงต้นตะเคียนเลย ห้อยเพิ่นเลยขอโชคอีกนะเด้อแม่ตะเคียนเลย งวดนี้เป็นขอเป็นงวดที่สอง จะปีใหม่แล้ว
สา
ให้โชคต่อเนื่องรถให้ เอฟ ซี เพิ่นได้หมดหนี้หมดสิน
ธุ
เพิ่นได้โชคนำ โอเค
พวงมาลัย
ยุ่งกับหลายท่านผู้ชมเลย นะครับก็คืองวดที่ผ่านมานะครับห้าหกสองนะครับเป็นเลขธูปเข้าตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับสำหรับธูปนะครับที่จุดบอกกล่าวนะครับแม่ตะเคียนทองแปดนางผมก็จะใช้เจ็ดดอกนะครับท่านผู้ชมนะครับซึ่งจุดแบบนี้มานะครับตลอดนะครับคำมากกับยุ่งหลายท่านผู้ชมเลย
มีแต่ยุงลายนะยุงลายน้อย
แม่นเพราะว่าตรงนี้จะเป็นป่านะครับมีทุกอย่างเลยนะครับสัตว์ป่ามีทั้งนกตัวเงินตัวทองก็มีนะครับวันนั้นผมมาวิ่งตัดหน้ารถตัวใหญ่มากนะครับ
กระรอกก็มี
กระรอกเยอะมาก
มีทุกแบบ
เมื่อกี้พอครับรถมาพอเห็นไอ้ที่มาน้ำกันเห็นกระรอกเผือก
โอ
สีขาวตัว้หนึ่งนะครับเป็นกระรอกเผือกนะครับคือป่าตรงนี้สมบูรณ์มากนะครับอ่ะน้องแดง
แม่นจ้ะแล้วก็ อนุรักษ์พร้อมนั่นแหละแถวนี้สาธุเด้อจ้ะแม่ตะเคียนแม่นางทั้งแปดมื้อนี้ลูกหลานได้เดินทางมาเพื่ออยากจะมาขอโชคขอลาภฝาก เอฟ ซี ซึ่งงวดที่ผ่านมาต้องบอกว่าแม่ตะเคียนแม่นางทั้งแปดนี่ให้ลูกให้หลานได้เต็มๆปังๆเลยหลายๆท่านเพิ่นอาจจะได้โชคไปแต่อีกหลายท่านเลยเพิ่นบ่ทันได้โชคอาจจะเป็นเพราะ เอฟ ซี เขามาติดตามในช่องอำพล ชาแนลติดตามน้องแนนใหม่มื้อนี้อยากจะมาขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนแม่นางทั้งเจ็ดหรือว่าทั้งแปดนี่ล่ะอยากจะขอโชคให้ เอฟ ซี อยากให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภกันในงวดที่สองงวดหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่อยากให้แม่ตะเคียนประทานโชคลาภโชคใหญ่ให้ลูกให้หลานสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือว่าสองตัวบนสองตัวล่างก็ได้เด้อแม่ขอให้แม่ประทานโชคให้ลูกให้หลานได้มีเงินมีทองถ้าลูกหลานได้มีเงินมีทองลูกลูกหลานคิดว่าลูกหลานก็สิได้เซ่นไหว้แม่ตะเคียนแม่นางทั้งเจ็ดทั้งแปดนี่ล่ะจ้ะก็สิเป็นพวกผลไม้นะจ๊ะแม่ก็เป็นแม่นางทิพย์น่าจะผลไม้แล้วก็สิเป็นของหวานน้ำหวานนะจ๊ะถ้าแม่นงวดนี้เลขของแม่ตะเคียนแม่นางทั้งแปดเข้าลูกหลานก็สินำผลไม้ของหวานแล้วก็น้ำหวานมาไหว้แม่ขอให้แม่ประทานโชคให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภงวดนี้แหน่เด้อสาธุแม่เคยให้โชคทางเลขธูปหรือว่าเลขเซียมซีก็ได้เด้อจ้ะแม่ซึ่งงวดที่ผ่านมานี่แม่ให้ทางเลขธูปต้องบอกว่าให้ตรงๆเต็มๆบ่ต้องกลับเลยต้องบอกว่าลูกหลานกระปึกหลายคนเลยที่บ่ทันได้โชคได้ลาภกับแม่ไปงวดนี้ลูกหลานตั้งอกตั้งใจอยากจะมาขอโชคขอลาภแม่แล้วก็ตั้งอกตั้งใจก็บอกว่าต้องมาบนบานศาลกล่าวกับแม่เลยถ้าได้โชคงวดนี้ลูกหลานก็สินำผลไม้ของหวานน้ำหวานมาไหว้แม่ขอให้เข้าทางเลขธูปสามตัวตรงๆดูเด้อสาธุ
โอ้ยุ่งท่านผู้ชม
โอ้
เลือดเลย
กินจนท้องไข่นะ
มาหันพ่อของแน่นขอเหล็กถูกเดี๋ยวมา
แม่นจ้ะ
อ๋อเดี๋ยวพ่อไก่ยาวสักที่เอาขอเหล็กถูกจุดเลยอ้าวล่วงกัน
เอาตัวนี้นะ
โอเค
เพราะว่ามัน
เอาเอา
ตัวที่
แค่เลขธูปที่หยิบได้นะครับท่านผู้ชม
เหมือนเพิ่นเฮ็ดสัญญาณเลือดไว้แล้วนะ ถ้าได้ก็ต้องมาตามที่บอกกล่าว ผลไม้ ของหวาน น้ำหวาน
แต่ว่าน้องแน่นปกติผมมาขอโชคอยู่แม่ตะเคียนแปดนางเนี่ยจะพูดแต่คำว่าแปดนางแปดนางแต่ว่ามื้อนี้น้องแน่นเว้าแปลกนะครับท่านผู้ชมนะครับถึงสองครั้งเลยแม่ตะเคียนแม่นางทั้งเจ็ดทั้งแปดแม่ตะเคียนแม่นางทั้งเจ็ดทั้งแปดหรือว่าแม่ตะเคียนแม่นางเพิ่นจะให้เลขเจ็ดแปดนะครับท่านผู้ชมซึ่งบ่เคยเว้าจังซี่นะครับท่านผู้ชม
บ่บ่
ส่วนมากจะเว้าว่าแม่ตะเคียนทองแปดนางเลยผมสังเกตน้องแน่นเว้าถึงสองครั้งนะครับ
บ่รู้แหม เหมือนว่าอะ
ทั้งเจ็ดทั้งแปด
อธิษฐานออกมาแล้วก็เว้าออกมาเองเลยแบบ
อืมหรือว่าเพิ่นจะให้เลขเจ็ดแปดน้องแน่น
อืม เป็น
แปลกมากนะครับซึ่งที่ผ่านมาบ่เคยเว้าเรื่องทั้งเจ็ดทั้งแปดนะครับมีแต่แม่ตะเคียนทองแม่นางทั้งแปดนะครับจะพูดอย่างนี้ตลอด
แม่นอันนี้น้องแนนก็บ่รู้ตัวคือกัน
นะครับ โอ้ยุ่งหลายท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะเขย่าเซียมซีนะครับสาธุเด้อแม่ตะเคียนแม่อ่าแม่นางทั้งแปดหากลูกหลานได้มีบุญมีโชคพ่อจะขอโชคลาภแบ่งปันจากแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้งแปดจะขอให้เซียมซี่ที่ลูกหลานเขย่านี่เข้าสลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทั้งสามตัวตรงๆให้ เอฟ ซี ที่เพิ่นได้รับชมได้มีโชคมีลาภได้ปลดหนี้ปลดสินไปนำกันเด้อสาธุอ่ะน้องแนน
เซียมซีไม้แรกเนี่ยหมายเลขเก้าจ้ะ
หมายเลขเก้า
เก้ามาแล้วนะ
อ่ะน้องแนนเอ้า
เซียมซีไม้ที่สองเนี่ยหมายเลขศูนย์จ้ะเก้าศูนย์
หมายเลขศูนย์ เก้าศูนย์ อ้าวฮะ
เซียมซีหมายที่สามเดหมายเลขห้าจ้ะเก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้านะครับท่านผู้ชมอืมเลขสวยเนาะ
สวยแห้ง
หรือว่าเก้าศูนย์ห้าสาธุอ่ะโอเคนะครับช่วงที่ล้อเลขธูปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูตามต้นตะเคียนนะครับเผื่อจะเจอตัวเลขเนาะน้องแนนเนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับไปเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับไปน้องแนนเดี๋ยวให้น้องแนนพาไปดูนะครับต้องบอกเลยว่าต้นตะเคียนทองนะครับแม่นางทั้งแปดหรือต้นตะเคียนทองยักษ์นะครับท่านมีบริวารนะครับท่านผู้ชมนะครับหลายต้นมากๆแล้วก็ต้นใหญ่มากๆนะครับท่านผู้ชมนะครับต้นใหญ่มากๆเลยนะครับผมยางของมานี่ผมขนลุกจังเลยหรอกครับท่านผู้ชมนะครับอืมต้นใหญ่มากๆเลยนะครับไปน้องแนนมายามใดบ่บ่ได้พาน้องแนนย่างเบิงตามต้นตะเคียนเพราะว่ามากับค่ำครับมื้อนี้ก็พอมีเวลานิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะพาดูตามต้นตะเคียนแต่ว่ายุ่งก็หลายหลายท่านผู้ชมต้นใหญ่อีหลีนะครับเท่าที่เคยเห็นมานะครับนะครับจะมีหลายต้นนะครับท่านผู้ชมซึ่งอยู่ด้านในนะครับ
ยุงก็หลายเลยค่ะ
ยุ่งกับหลายตรงนี้
อืม
อืม
หือ
นี่น้องแน่
อ้าวพ่อ
นี่อย่างคล้ายๆเลข
สามห้า
เหมือนรอยขีดเนาะเกือบบ่เห็นเอ้าเลขอีหยังท่านผู้ชม
สามห้าบ่จ้ะน่ะ
อืมเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมเกือบบ่เห็นหนึ่งแน่น
อู้พ่อสามห้าอีหลีน่ะ
ถามหาอีหลีติน้องแน่นพ่อคือบ่เห็นลองซี้เบิ่ง
สามห้าเลยจ้ะนี่
ลองซี้เบิ่งเกือบบ่เห็นเนาะสามหาตัวเดียวเลยโดดๆเลยอ๋อพอเห็นแล้วแต่ว่าจะจางอยู่น้องแน่นลองซี้เบิ่งนี่นี่นี่เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
อืม อันนี้สามนะอันนี้ห้า
อืม ห้าสามห้า
ชัดแรง
เกือบจะบ่เห็นนะครับท่านผู้ชม
โอ้ย แต่ว่าจุดนี้เพิ่นก็ให้หลายรอบเลยเนี่ย
โอ้สามห้านี่ท่านผู้ชม สามกับห้านะครับท่านผู้ชม
สามห้า
สามห้าให้สองตัวนะครับนะครับเพิ่นให้เห็นสองตัวสามห้าโอ้ชัดๆเลยน้องแนนนะครับอืมอ่ะบ่เป็นหยังนะครับแป๊บเดียวก็ค่ำอีกแล้วท่านผู้ชมนะครับข้างในจะเป็นป่านะครับท่านผู้ชมก็ประกล้าเข้าไปนะครับอ่ะน้องแนนเดี๋ยวไปดูเลขธูปกันนะครับเดี๋ยวไปดูเลขธูปนะครับท่านผู้ชมทำไว้ไว้ท่านผู้ชมเลยเลขธูปได้ตัวไหนแล้วน้องแนน
หนึ่งสามน่ะ
นะครับเดี๋ยวด้วยครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับเลขธูปนะครับจะได้ตัวไหนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
ต้องบอกว่าถ้าเลขตะปูกับแม่ตะเคียนตรงกันแล้วก็ออก
ตั้งกล้องจังหน่อย
มักออกมานะคือมาหัน
มักแมนเพิ่นจะให้ตรงกันแล้วก็เข้าตลอดนะครับท่านผู้ชมนะครับเวลาเลขตะปูกับแม่ตะเคียนทองตรงกันช่วงนั้นหางวดเนาะแต่ว่าตะปูให้หางวดแต่ว่าแม่ตะเคียนทองเข้าสี่งวด
ฮะ ประมาณสามสี่งวดเนี่ยแหละถ้าจำบ่ผิด
แม่น นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกนะครับท่านผู้ชมงวดนี้แม่ตะเคียนทองแม่นางทั้งแปดนะครับเพิ่นจะให้ตัวใดนะครับท่านผู้ชมนะครับงวดที่ผ่านมาก็คือห้าหกสองนะครับหกสองตรงๆนะครับต้องบอกเลยว่าตรงๆนะครับนะครับงวดนี้หนึ่งสามเอาเลขงวดนี้ชัดเนาะน้องแน่นเนาะ
แม่น
เลขธูปชัดเจนนะครับท่านผู้ชมนะครับชัดมากๆเลยนะครับอืมเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามนะครับท่านผู้ชมจะได้ตัวไหนนะครับกับแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้งแปดครับท่านผู้ชมนะครับยุ่งกับหลายท่านผู้ชมเอ้ย
ปกติบ่เคยบนบานศาลกล่าวเพิ่นเดะนะรู้สึกว่าเหมือนเพิ่นอยากผลไม้ของหวานแล้ว
บนผลไม้ไว้บอกแน่เอาผลไม้เนาะ
ผลไม้ บ่คือแม่ตะเคียนเพิ่นเป็นแม่นางต้องเรียกว่าเป็นนางทิพย์บ่น่ะ
แมน
นางไม้เพิ่นก็น่าสิบ่กินของคาวดอกจ้ะก็สิเป็นพวกผลไม้ของหวานน้ำหวานถ้าแม่นเข้างวดนี้ก็คงต้องเฮ็ดตามที่
ไหวผลไม้จักน้อยเนาะ
เพราะว่ารู้สึกว่าอยากบนบานเพิ่นเหมือนเพิ่นอยากแล้วต้องว่าจั่งซี้นั่นน่ะ
น้ำหวานของหวาน ส่วนมากถ้าเลขจะเข้าคือเลขจะตรงกันกับศาลตะปูบ้านโคกใหญ่
แล้วก็เข้าเลย
เพิ่นเคยให้แม่นแล้วก็ให้มาตลอดเนาะนะครับเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามจะได้ตัวไหนอีหยัง
ฮะ สามหก
เอาตรงกับตะปูตัวหนึ่งแน่นน่ะ
ตะปูเก้าสามหก
เอาท่านผู้ชมแปลกว่าตรงกันอีกแล้วเลขสามหกตรงแน่น
บ่ต้องเว้าหยังหลายเลยจ้ะงวดนี้
สามตรงกันกับตะปูกันโคกใหญ่เลย
สงสัย สิได้แก้บนแม่อีหลี
แต่
กับแบบกับตะปู
อาจจะได้แก้สองหม่องนะครับท่านผู้ชมถ้าเลขตรงกันนี่มาแท้แน่นอนเลยเพราะเพิ่นให้จังสี่มาตลอดคู่กันมาตลอด
แม่ แม่
กับแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้งแปดกับตะปูบ้านโคกใหญ่ที่นี่เลขธูปตรงกันเลยนะครับท่านผู้ชม
ตะปูงวดก่อนนี่ให้หกสามสอง
อืม
ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลหกสองส่วนแม่ตะเคียนแม่นางทั้งแปดให้ห้าหกสอง
ซึ่งก็ตรงกันก็เข้าอีก
เข้างวดนี้ตะปูให้เก้าสามหกแม่ตะเคียนแม่แม่ตะเคียนแม่นางทั้งแปดให้หนึ่งสามหกพอ
โอ้โหตรงกันเลยสามหกหกสามนะครับท่านผู้ชมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขให้ดูไว้นะครับในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ
สิเกิดหยังขึ้น สงสัยจ้ะ สงสัยอั่น
เต็มๆเลยน้องแน่นตรงกับเลขธูปตาปู่บ้านโคกใหญ่
แล้วต้องบอกว่ามื้อนี้น้องแนน
สามหกหกสาม
บ่รู้ว่าเป็นหยังคือได้บนบานศาลกล่าวเพิ่นเหมือนแบบในความรู้สึกคือแม่ตะเคียนเพิ่นอยากกินผลไม้อยากกินของหวานหลังจากที่บ่มีคนมาถวายเพิ่นโดนแล้ว
อืม
ก็เลยมีความรู้สึกที่ว่าอยากจะมาต้องเรียกว่าบนบ่
อยากจะไหว้
แม่นอยากไหว้ผลหมากรากไม้ของหวานซึ่งเกิดหยังขึ้นนะ
เต็มๆเลยนะครับท่านผู้ชม
หนึ่งสามหก
เลขธูปชัดเจนมากๆนะครับท่านผู้ชม
เว้าแล้วขนคิงลุก
แม่นะครับจังใดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆรวยๆเนาะกับแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้งแปดนะครับมื้อนี้ก็เป็นไปตามที่คิดไว้นะครับเพราะว่าแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้งแปดกับตะปูบ้านโคกใหญ่เวลาเพิ่นให้โชคเพิ่นจะให้ตีคู่กันไปจังซี่นะครับในครั้งนั้นช่วงปีก่อนน่ะเพิ่นให้พร้อมกันอ่าสี่งวดซ้อนเนาะแต่ว่างวดที่ห้าตะปูเขาแต่แม่ตะเคียนทองบ่เข้า
แม่น แล้วก็ แม่น
แล้วก็เพิ่นเพิ่งให้ตีคู่กันมาสองงวดแล้วนะครับนะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่นจ้ะแล้วก็ตัวเลขตรงกัน
ตรงกันเพราะว่างวดก่อนอ่าเลขธูปตะปูบ้านโคกใหญ่ได้หกสามสอง
แม่นจ้ะแล้วก็
เลขธูปแม่ตะเคียนทองแปดนางได้ห้าหกสองซึ่งตรงกันก็ออกหกสองสองหก
ห้าหกสอง แล้วซึ่งงวดนี้ต้องบอกว่าเลขตะปูนี่น้องแนนไปจุดต้องเรียกว่าบนคือกันได้เก้าสามหกแล้วก็ได้มาบนแม่ตะเคียนคือกันก็ได้หนึ่งสามหกสิเกิดหยังขึ้นน่ะ
แล้วก็ซึ่งตัวเลขก็ตรงกันด้วย
แม่นจ้ะ
นะครับแล้วก็
แล้วต้องบอกว่าถ้าแม่ตะเคียนแม่นางทั้งแปดกับตะปูบ้านโคกใหญ่เวลาเพิ่นให้นี่ไม่กลับหัวกลับหางเลยจ้ะคือให้ก็ให้ตรงตัวไปเลย
ตรงตัวเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหมือนปาฏิหาริย์
อ่ะแม่นจ้ะไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่จ้ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังจ้ะ
ไม่ไม่เชื่อ นะครับเพราะว่าสถานที่ต่างๆที่ช่องของพ้นชาแนลกับน้องแน่นไป เป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับเฮาต้องให้ความเคารพเพิ่นแล้วก็เมื่อเฮารู้จักเคารพเพิ่นแล้วก็ให้เกียรติเพิ่นเพิ่นก็สิมอบโชคลาภให้เฮาฝากไปถึง เอฟ ซี ทุกๆท่าน
แม่นจ้ะ
นะครับ วันนี้ก็มาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้งแปดนะครับช่องอำพลก็รู้สึกว่าขนลุก เวลาผมย่างเข้าไปข้างในต้นตะเคียนนะครับ ผมรู้สึกว่าผมขนลุกตลอดจนบ่กล้าจะย่างไป
เหมือน เอ่อ เหมือนเย็นยะเยือกแบบบอกบ่ถูก
แม่ นะครับท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นศักดิ์สิทธิ์แห้งนะครับ
แม่
เชื่อกันว่าต้นตะเคียนนะครับ ยิ่งมีอายุมากๆนะครับ ยิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าจะมีนางตะเคียนนะครับ สิงสถิตรักษาต้นตะเคียนนั้นๆไปเป็นต้นๆไป
เป็น ไม้โบราณ
เพราะว่าเป็นไม้มงคลไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับสำหรับมื้อนี้ผมกับน้องแนนนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ช่องอำพล ชาแนลน้องแนนรวมรวมทั้งปู่เทพห้วยทับทัน แล้วก็แม่ครูรัตดานะครับ
จ้ะ
มาโดยตลอดเลยนะครับ ก็ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับ คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ให้ได้ทองนะครับ สิ่งใดที่เป็นสิ่งอัปมงคล สิ่งไม่ดีก็ขอให้มาลายหายไปนะครับ เหลือแต่ความโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ผมกับน้องแนนนะครับ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับจนจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ